สวัสดีค่ะ พี่น้องเพื่อนเพื่อน FC ทุกคน มื้อนี้ย่างมาถ่ายสวน มาเบิ่งน้ำ พุ้นมีปลาอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าน้ำตื้นๆ เพิ่นขุดหนอง อันนั้นแม่นหลุมหยัง คล้ายๆ หลุมยุบ หรือแม่นเพิ่นขุดไว้ก็บ่จัก อันนี้ของเพิ่นเนาะค่ะ เบิ่ง ดินแตกระแหง มาเลี้ยงงัวนำเฒ่าสมพงษ์ พุ้นลาวไล่งัวเข้าคอก นี่มาท้ายสวนนะคะ ท้ายสวนยายแจ่ม เพิ่นไล่งัวเข้าคอกหมดแล้วพุ้น เฒ่าสมพงษ์ลาวก็ไล่งัวเข้าคอกแล้ว พุ้น ฟากปลาบักเหย้า ไล่งัวเข้าคอกแล้ว ย่างเลาะริมสวนพี่น้องเอ้ย นานๆ ได้ย่างที เบิ่งเขาเจ้าปลูกหญ้าเลี้ยงงัว นี่ ป๊าด หญ้าเพิ่นคือเขียวดีแท้หึ เพิ่นมีน้ำเนาะ เพิ่นมีน้ำแท็งก์ เพิ่นบ่มีอันหมากสีดาหดคือเฮา เบิ่ง ทางหลังสวนเด้นี่พี่น้อง หลังอีกสวน อีกไฮ่หนึ่ง อีกนาหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นปลูกอ้อย หม่องนี้เพิ่นบ่เฮ็ดนาล่ะ เห็นเพิ่นปลูกอ้อยมา 3 ปีนี่ล่ะ เพิ่นน็อกอ้อย ได้อ้อยหลาย เพิ่นเลยบ่เฮ็ดข้าว พู้น อ้อยทางพุ้นงามคัก อ้อยทางพุ้นงามคักพุ้น อันนี้แม่นหญ้าเพิ่นปลูกไว้ โอ้ยเนาะ คันแม่นงัวอีมะลิ <laughs> คันแม่นงัวเฒ่าสมพงษ์หลุดมานี่พี่น้องเอ๋ย หญ้าปลูกไว้ข้างทางเลย บ่มีไผกล้ามาเลี้ยงงัวทางนี้เลย ตามสายทางเลยพุ้น ทางในเพิ่นก็ปลูกหญ้าแพงโกลาอิหยังก็นั่น หม่องนี้เพิ่นก็ตัดแล้วแล้ว เพิ่นเข้าบ้านหว่างหั้น ยายแจ่มออกมาบ่ทัน โอ้ บักม่วงกะดก พุ้น ป้ากับลุง ตัดหญ้าให้งัว ไฮ่ข้างๆ อันนี้สวนยายแจ่ม อันนี้สวนเรา เฮาก็มีแพงโกลากัน แต่มีแพงโกลาแห้งๆ บ่มีน้ำใส่ อันนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกบักสีดาคือเฮา เพิ่นก็เลยเฮ็ดได้ ปลูกหญ้าไว้ให้งัว เลี้ยงงัวหลายโต ตะกบทางนั้นเข้าได้บ่เฮ้ย ทางนั้นมีป่องเข้าบ่ ป้ากับลุงเรา โอ้ย สะออนหญ้าลาวคือเขียวดีแท้ โอ้ หญ้างามคักนะ ซื้อจักรถสองรถนะแบง ปาด หญ้างามคัก พู้นกวดหญ้าให้งัว โอ้ย คือสิกินแซ่บเนาะงัว คือสิกินแซ่บเนาะหญ้านั่น มีแต่งามๆ เขียวอึมครึมเลย เอาเสียงแมวก็แล่นนำก้นข่อยอยู่ <laughs> มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแมวแล่นนำก้นข่อย โอ้ยตาย เบิ่ง โอ้ย มาไกลปานใดก็แล่นนำก้น พู้นน่ะงัวคุณสมพงษ์ หาหญ้าแห้งกิน งัวเพิ่นหญ้าเขียวชอุ่ม อันนี้อันบาดาลโครงการหลวงเพิ่นได้ตั้ง 10 แผง น้ำเพิ่นก็ดี ของโตบ่ได้ขอโครงการหลวง พู้นหม่องเลี้ยงงัวลาว อ้าว เสียงอะไร เสียงแมวตกใจแล้วนี่ แมวตกใจแล้วล่ะ แมวตกใจ นั่น งัวน้อย งัวน้อยเลาะริมฮั้ว โอ้ย หญ้ามางามแท้ป้า หญ้ามางามแท้ โอ้ ใส่น้ำบ่ขาดติ เหลือจักโตเนี่ย ป๊าด หม่องเลี้ยงงัวคือสำบายแท้บัดเนี่ย เนาะ อีหลี ล้อมไว้จังซี่บ่ได้ยากนำมัน ปล่อยมาออกมาก็อยู่เลยติ โอ้ย เฮ็ดสำบายไปหนาจั่งซี้ละดี ป๊าด หญ้าแหม เขียวอุ้มทุ่ม อันแมวตัวหนึ่งหลงมาอยู่นำ กำลังสิอ้วนอ่อเนาะ บัดนี้มื้อนั้นข่อยไปอุดรเบิ่งผสม กลับมาแมวเสีย จักไปไสบ่เห็นสนเห็นหางเท่าเดี๋ยวนี้ จักเพิ่นมาปล่อยหื้อจักมัน ฮะ แมวตัวน้อยๆ แหม ตัวน้อยๆ ข่อยว่าหมาคาบ ข่อยว่าหมาคาบแท้ เพราะว่าหัวอาหารอยู่ข้างล่างหมานี่ก็มีเห็นบ่ ถ้ากบหางเสียเห็นเข้าไปสามโตสี่โต ทั้งบักอันนี้นำ ข่อยว่า โอ้ยเนาะ สันดอกตะเลียดตนแต่อุตส่าห์หลงมา
จั่งแม่นหมาล่ะ คันมันตัวน้อยจั่งซั่น มันสิแล่นหนีบ่ทันหมานะ
มันสิมาหยอกเขาหั่นติ มันแล่นเล่นอยู่แต่ล่างเฮียนว่าซั่น หัวอาหารกินอยู่หมดมื้อจนกำลังอ้วน
โอ้ บ่ได้ไปขายของติมื้อนี้น่ะ
มื้อนี้หยุด ให้เพิ่นมาเฮ็ดเฮียนให้ ถ้าเด็กน้อยมาพอได้นั่งได้นอน
อันเฮ็ดต่อหม่องอันนั่นมา
ต่อหม่องครัวหั่นล่ะ เทิงครัว ป๊าดหญ้าแม่มางามคักแท้
งามได้เนาะใส่ปุ๋ยอยู่บ่เซา
ตัดทางนี้ก็ขึ้นทางนั้นติ
เออ
บัดนี้หญ้าหมู่นั่นเด้บัดนี้คือเขียวคักแท้นั่น
อันหญ้านี่พ่อใหญ่ทองตัดแล้วแล้วก็เอาปุ๋ยใส่มันก็เลยเป็นปงไม้มันก็เลยเป็นเขียวอยู่นั่นล่ะนะหญ้านั่นเอียงก็ตา
งามคักเป็นตาแซ่บแท้งัวมาเฒ่ากบบ่ทัน
กินดีดีดีมันอ่อนก็หญ้านี่หญ้านี่แก่ก็กินบ่ดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้กินดีอยู่มันบ่ทันแก่มันบ่ทันล้มทับกันนะ
เนี่ย ปลูกแตะเหิงหญ้าเนี่ย
โอ้อันแปลงนี่ปลูกก้อนหมู่ดิน่ะ
ติ
หน้ากบก็ได้มาเอาแปลงนี่ตัวไปปลูก
ติอันเฮาเอาออกจังซี่แล้วก็หว่านปุ๋ยเอาน้ำใส่ติ
เออเอาปุ๋ยมาหว่านให้มันปงพอแต่แปะจังน้อยยังเอาปุ๋ยมาหว่าน แล้วก็อันเอาน้ำใส่เนี่ยมองก้อนคนเจ้านี่เหี่ยวจนมันสิตายดินตัดออก น้ำบ่ถึงมัน
เออจังได๋ค่อยว่าน้ำขาดแคลน
อันคือที่แม่น่ะมันเป็นใบใหม่เนาะเนี่ยข่อยบ่ปิดจักเที่ยเนาะ บัดนี้น้ำมันสิน้อยมันเป็นจังได
ขึ้นมาเทื่อเดียวมันก็ขึ้นมาแต่เปิดใหม่ๆ มันก็คอยอ่อง
บ่ได้ซื้อใดอันสามแรงคือเก่านะ อันเก่ามันอันสามแรงมันก็
โอ้สามแรงมันจักหมื่นล่ะ
มันหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่า
มัน 20,000 พุ่นติ
หมื่นกว่าบาทถามเขาอยู่ว่าเดี๋ยวพอกันน่ะ
เออหมื่นกว่าบาทเนาะ18,000เนาะบ่ได้อ่ะ
ใส่ไฟฟ้าก็ได้ใส่อันแผงโซล่าก็ได้มันแผงสองระบบ ได้สองระบบ คือบ่เอาเลยไปเอาสองแรงซื้อมาใส่
บัดนี้ว่ามันแพงสิเพิ่นซื้อสองแรงมาใส่
บ่ขึ้น
มันน้ำบ่แห้งคือเก่านั่นน่ะ
พอหาแผงบัดนี้
ผักอ้นผักคนละหญ้างามคักพี่น้อง
แรงนั่นมันก็ลดมันก็เลยเป็นน้ำบ่แห้งแหม
โอ้ยเลยได้
ถ้าเที่ยนั่นจังให้เพิ่นมาเบิ่งให้ซั่นดอก
เพิ่นบ่เพิ่นออกมาซ่อมให้อยู่แม่นบ่ฮะ
บ่เทิงก็ตาย
เตี้ย
ตายพร้อมกันเนาะเนาะ
เทิงเนี่ย
บ่นั่นน่ะมันมีพอได้ใส่ห้องนั่นอยู่เด้เดี๋ยวนี้หญ้าก็เหี่ยวนั่นห้องนั่น
ตายแล้วอยู่ในซั่นนี่ไปเฮ็ดอยู่ ต้องจ่อไม้แล้วน้ำบ่หลาย
อันสร้างสมมาเอาแซมเมิดข่อยไปแล้วก็เอาแซมเมิดมาเปลี่ยนไว้ ก็พอได้ใส่แห้งกว่าเก่าหน่อยหนึงแต่ว่ามันบ่พอใส่บักสีดาคือเก่า
เห็นรถแล่นกับแล่นนี่เขาไปจ่อบ่ได้นะ
โอ้เนาะ
มันอยากให้เขาร้องให้นะเขาร้องตกร้องก็ว่าเอาแพงแม่งพอดเอา20,000คือเก่า
20,000ซ้ำจอใหม่คือเก่า
ซ้ำจอใหม่
ตาจอตะกี้ก็18,000นึงเนาะ6นิ้วท่อ6นิ้วแม่นบ่
นี่เอา20,000พอแล้วรถแล่นอยู่ไปนี่รถแอร์แล่นอยู่ไปของเขา
เจ้าดอกกลางเว้น
ไปจองพอยิ้มมันไปจองพอได้หมด
ยิ้มได้แล้วก็ใส่ยิ้มดิ
น้ำบ่ไหลกันแล้วไปจองมันไม่เห็นได้แล้ว
จองมันไม่บ่เด้อมันบ่อึดเงินเนาะโตมันอึดเงิน
เฮ็ดแบบนี้ดีคักพี่น้องแล้วเบิ่งบ่องเล่าสละบ่เฮ็ดนาเด้นี่ <laughs> สละบ่เฮ็ดนาให้บักใหญ่หนึงแถมยังมาปลูกหญ้าเฮ็ดสำบาย
แม่นเบิดเอาโลดเนี่ยเลี้ยง ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
เออ เฮ็ดแต่ข้างล่างพุ้นติ โอ้ย แนวที่หลายเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะสำบาย จะแม่นเฮ็ดดีคัก หม่องเลี้ยง
ปล่อยไว้นี่ หน้าฝนบ่ได้ออกไปไสนี่
เออ ปล่อยไว้เป็นหยัง มันบ่แคบเนาะ มันกว้าง สำบายงัวแล้ว
เอาหญ้ากิน เฟืองกินแหน่ หญ้ากินแหน่
เฮ็ดเป็นระบบดี
ปิดแต่น้ำยังว่า โอ้ย เซ็งหลาย
ก็จั่งว่า
คันมันจั่งแต่เก่ามันก็บ่เบิดแล้วน้ำอะ
สิได้ขาดแคลนอีหยังเนาะ
มันจั่งแต่เก่ามันเปิดไปไสก็ล้นเนาะ
จั่งปีแรกก็ได้ขอไปใส่สานั่นจนว่าเต็มเนาะ
ปล่อยใส่ข้าวเดียวเต็มหม้อกองแก้วแล้ว
ว่าแม่นน้ำคือเก่า มื้อนั้นว่าสิขออันใส่สาใส่ปลา พอเด็กน้อยมา โอ้
เจ้าไปเบิ่งสาข่อยยังน้ำบกไปเลย ใกล้บกไปเลย
บกหลายจะว่ายังตั้งแต่อัน
ยังปลาอยู่บ่ตายบ่คือ
ขนาดสาบ่เคยบกติ
เออ มันน้ำบ่พอ
น้ำบ่พอเด้
หลายคือเก่าเด้
คันเอาไปใส่สาหญ้าก็เหี่ยว
มันบ่พอใส่หญ้าก็เลยบ่ได้เอาไปใส่สา
เอ้ย เป็น
น้ำเป็นขาดแคลนไปติ แต่ของป้าซนก็คือกันล่ะ เป็นขาดแคลนไปคือกันน่ะ
เอาหลายๆ ก็ได้
ของป้าซนก็ของ